โดนหนึ่งตัวครับ นี่ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องวินบ้านทุ่งนะครับ วันนี้พามาดักหนูนะครับ ตามจริงวันนี้ไปใส่กับทีมงานนะครับ แต่ว่าที่ใส่ไม่พอนะครับ ผมเลยกลับบ้านครับ มาใส่แถวบ้านครับ ใส่แถวบ้านนะครับ ไปครับ เดี๋ยวใส่กันครับ ครับ วันนี้ก็มาใส่ที่เดิมนะครับ ก็นี่มาที่เดิมนะครับ เมื่อกี้ก็ใส่ได้นิดหนึ่งนะครับ ไปตามทีมงานครับ แต่ว่าคนดักเยอะนะครับ แล้วก็ไม่มีที่ใส่ครับ ผมเลยกลับบ้านครับ มาใส่แถวบ้านครับ ใส่ที่เดิมครับ ตรงนี้ครับมีรูดอยู่นะครับ ผมจะมาใส่เหมือนเดิมครับ ตรงนั้นจะไม่ใส่ครับ ตรงมุมครับ ผมใส่เมื่อวานได้นะครับ ก็ตรงนี้จะใส่จากนี่ไปถึงมุมเลยครับ แล้วก็ตรงนั้นด้วยครับที่หลุดนะครับ ไปครับ ก็ใส่ได้เลยอันแล้วครับ ไม่ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะครับ รีบใส่นะครับ มีธุระต่อครับผม เดี๋ยวกลางคืนเรามาลุ้นด้วยกันนะครับ ว่าจะได้ไหมครับ ว่าจะมีตัวไหมครับ เดี๋ยวใส่อีกสักครู่ครับผม ไปครับ มาดูหนูครับ ตอนกลางคืนครับว่าจะได้ไหมครับ นี่เวลาประมาณ2 ทุ่มกว่าครับ เมื่อกี้ดูสองอันแล้วนะครับ ยังไม่วิ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูสองอันอันนี้นะครับ ว่าจะวิ่งไหมครับ ที่ที่เคยหลุดเมื่อเช้านะครับ เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ยังไม่วิ่งครับท่านผู้ชม ไปครับเดี๋ยวไปดูต่อครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าจะได้ไหมครับ ผมใส่ติดต่อกันเยอะมากครับ แต่ว่าก็ห่างกันบ้างนะครับ เอ้า ว้าวดูผิดครับไม่ใช่ครับ <laughs> ลง เอ้าในบวกนะ อ้าว เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ยังไม่วิ่งนะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมครับผม เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมครับ สงสัยจะไม่ได้ครับ แต่ก็ทางยังใหม่ๆอยู่นะครับ มีรูดอยู่อันหนึ่งนะครับ ยังไม่มี ชนอยู่อันหนึ่งนะครับ เหมือนเดิมครับ ครับก็มาดูอีกที่หนึ่งนะครับ มาดูครับว่าจะมีตัวไหมครับ วันนี้เงียบใช่ครับ เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมครับ เอาอันนี้วิ่งอยู่นะครับ อ้าว เดี๋ยวใส่ไว้ครับ ดูครับ เดี๋ยวใส่กันครับ สวัสดีตอนเช้าครับ ดูหนูนะครับ สงสัยวันนี้จะไม่มีตัวนะครับ นี่ชนอยู่นะครับ ครับเดี๋ยวไปดูอีกครับ ว่าจะมีไหมครับ ครับเหลืออีกที่หนึ่งนะครับ นี่มาดูที่หนึ่งครับ เมื่อกี้มีวิ่งเลยนะครับ อ้าวนี่ก็ชนครับ เอาท่านผู้ชม โดนหนึ่งตัวครับ นี่ครับผม ไม่รอดครับ โอ้มาครับ เต็มเลยครับ ครับเดี๋ยวเก็บก่อนครับ หนูตายแล้วครับ ยังมีตัวอยู่นะครับ เมื่อกี้ดูไม่มีตัวแล้วครับท่านผู้ชม ฝั่งนู้นนะครับ ตัวเมียครับ นี่ครับผม ไปเนาะ เดี๋ยวเราไปดูต่อครับ เดี๋ยวไปดูอีกครับ ว่าจะมีไหมครับ บรรยากาศครับ <laughs> เช้าๆ ไม่เช้าแล้วครับ ผมมาประมาณ ตอนนี้ 6 โมงกว่าครับ แต่แดดจ้าเลยครับ ฝั่งโรงงานยางครับ ไม่มีวิ่งเลยครับ แต่ฝั่งนี้ที่ใส่ไว้ 10 อันนะครับ ไม่ถึงนะครับ ยังมีได้ตัวอยู่นะครับ ยังไม่วิ่งครับ ส่วนมากจะเป็นรอยเก่าครับ ก็ประมาณนี้แล้วครับ หมดแล้วนะครับ ครับ วันนี้ได้ตัวหนึ่งนะครับ ก็ยังได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ หาอยู่หากินแบบไหนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ วันนี้ก็ลาแล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ